สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาถ่ายทอดวิชาในการถ่ายรูปลง ในเว็บไซต์ eyeem ถ้าเป็นภาษาไทยก็ eyeem เราน่าจะมา บอกวิธีการถ่ายรูปลงเว็บไซต์ eyeem ว่าเขาทำกันอย่างไร มาขอถ่ายทอดวิชานะคะ โอเค เราดูกันเลยว่าเป็นอย่างไร โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าโทรศัพท์กันแล้วค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลด eyeem ไปที่ Play Store หรือว่า App Store เลยค่ะ แล้วก็ไปพิมพ์หาคำว่า eyeem พอเราติดตั้งเสร็จเราก็เปิด แอป eyeem ขึ้นมาเลยค่ะ ทีนี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ให้ไปลงทะเบียนผู้ใช้ใหม่ผ่าน Gmail หรือว่า Facebook ก็ได้ค่ะ ทีนี้ของ Donna เนี่ยสมัครไว้แล้ว อันนี้คือหน้าจอหลักของ eyeem นะคะ ก็จะมีการ ส่งรูปขาย ทั้งหมดนี้เป็นรูปภาพที่ ตรวจสอบผ่านแล้วค่ะ ก็จะมีทั้งใน Market แล้วก็มีทั้งเขาส่งไปที่หุ้นหุ้นส่วนของของเว็บไซต์ด้วย ค่ะ เนี่ยค่ะรูป รูปเซลฟี่ของตัวเองก็สามารถโพสต์ลงขายได้ทำเป็นภาพขาวดำก็ได้ค่ะ อันนี้ภาพของคุณยายที่โรงเรียน สำหรับ partner เนี่ยที่ขึ้นคำว่า partner เนี่ย ทาง eyeem เขาจะส่งไปที่เว็บไซต์อื่นๆด้วย อย่างเช่น iStock Photo อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดทางนู้นเขา ซื้อรูปภาพของเรา เราก็จะได้ราคา ดีด้วยเช่นกัน ค่ะ เอ่อ เดี๋ยวดอนน่าจะบอกวิธีการ ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงใน eyeem นะคะ ไปที่หน้าหลักก่อนค่ะ จากนั้น เราไปถ่ายรูป เดี๋ยว ดอนน่าจะขอ ถ่ายลูกทุเรียนเป็นตัวอย่างนะคะ ค่ะ เวลาเราถ่ายเราก็ต้องทำเป็น มือนิ่งๆ อย่าให้พยายามอย่าอย่าส่ายมือค่ะ แล้วก็หามุมแสงให้ดี แล้วก็เวลาถ่ายให้เรา ให้เราเอ่อ นำเอ่อสิ่งที่เราจะโฟกัสเนี่ยไว้ด้านใดด้านหนึ่ง คือเราจะไม่ถ่ายตรงกลางเลยค่ะ เราจะเอียงนิดนึงเพื่อเว้นช่องว่างไว้หน่อยนึง ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ พอถ่ายเสร็จแล้ว เราก็ออกจากการถ่ายรูปแล้วเราก็มาที่หน้าโฮมของ แอป eyeem เสร็จเราก็ไปดึงรูปภาพที่เราถ่ายมาในอัลบั้มของโทรศัพท์เข้ามา เอ่อเราเลือกเราสามารถเลือกได้หลายรูปนะคะ แต่นี่เดี๋ยวเอ่อขอเลือกรูปหนึ่งเป็นตัวอย่างค่ะ เสร็จก็กดต่อไปค่ะ รอ กำลังรูปกำลังดาวน์โหลด เสร็จแล้วก็เพิ่มตำแหน่ง สถานที่ที่เราถ่ายมา เราถ่ายมาที่ไหนแล้วก็ใส่สถานที่ตรงนั้น อ่า แล้วก็ทีนี้ก็ใส่ คำอธิบายของรูป ถ้าเรา เอ่อมันต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ถ้าเราเอ่อไม่ค่อยรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษเท่าไหร่ก็ให้ไปที่ แอปแปลภาษา ก็คือเก็บหน้าจอของเว็บไซต์ ถ่ายรูปไปก่อน แล้วก็ไปเปิดแปลภาษา อ่ะแล้วเราก็พิมพ์เป็นภาษาไทยขึ้นมาตาม เอ่อ พิมพ์ ตามเนื้อหาของรูปภาพที่เราถ่ายมา เสร็จแล้วก็ Copy แล้วเราก็เอามาวางในช่องของคำอธิบาย รูปภาพ จากนั้นเราเปิดขายใน Market ด้วยค่ะ แล้วก็ใส่แท็กค่ะ นี้กดต่อไปแล้วก็ใส่เพิ่มแท็ก แท็กเนี่ยเราก็ใส่ตาม ตามรูปเลยค่ะ รูปถ่ายอะไรมาแล้วก็ใส่ตามนั้น อย่างถ่ายทุเรียนมาแล้วก็ใส่เป็นทุเรียน ก็ทุเรียน เป็นผลไม้ ทุเรียนผลไม้ ค่ะ ประมาณนี้เราสามารถใส่แท็กได้ทั้งหมด สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ คำ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เต็มที่ สี่สิบสี่ คำ ถ้าเป็นไปได้ใส่ให้ครบเลยยิ่งได้เลยยิ่งยิ่งดีค่ะ เพราะว่า คนที่เขาเข้ามาค้นหาลูกค้าที่เขาจะเข้ามาซื้อรูปภาพเราเนี่ย จะง่ายต่อการค้นหา ถ้าเราใส่แท็กเยอะๆ อันนี้เดี๋ยวเราน่าจะทำเป็นตัวอย่างใส่แท็กประมาณแค่นี้นะคะ ก็ใส่แท็กที่เกี่ยวข้องอะค่ะ ทั้งหมด ทีนี้ก็ทำการโพสต์ค่ะ ค่ะ พอโพสต์เสร็จก็จะมาเป็นหน้า home ของเรา รูปภาพเนี่ยเขาจะ ตรวจสอบว่ารูปเราเนี่ยผ่านมาตรฐานของเขาไหมเนี่ย จะใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ โอเคค่ะ วิธีการโพสต์รูปขายใน eyeem ก็ จบเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ